อังคณา วรรัตนาชัย ชื่อเล่นอ้อม เป็นนักแสดงชาวไทยสังกัดช่อง7อังคณาเกิดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539 เป็นน้องคนเล็ก มีพี่ชายหนึ่งคน บิดาเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชลบุรี เส้นทางสู่วงการบันเทิง มาจากการแคสติ้งและหลังจากนั้นได้เซ็นสัญญากับช่อง7ผลงานโทรทัศน์ ปี 2556 ลูกไม้หลากสี รับบทสุรัมภา คุณชายเลี้ยงหมู คุณหนูเลี้ยงแกะ รับบทม่านหมอก ยมบาลเจ้าขา รับบทหญิง ตอนโกงบุญ ชกน้ำหวานอันธพาลหลบไป รับบทออม ตอนรักรุ่นเล็กคู่ปรับ ปี 2557 พายุเทวดา รับบทเปีย ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ตอนเพชรมรณะ รับบทแพร พราว รับบทนุช ปี 2558 รักล้นดอย รับบทดาวน้อย คู่วุ่นลุ้นแผนรัก รับบทเดือนวารี ปี 2559 คุณชายไก่โต้ง ละครเทิดพระเกียรติวันพ่อ ปี 2556 แสดงละครเรื่องสายใย รับบทส้ม